ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้แกนสิพามาเฮ็ดส้มผักเนาะค่ะเนาะ เป็นการวิธีถนอมอาหารของภาคอีสาน ส่วนผสมมีหยังแหน่ เรามาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ก็มีต้นหอมนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีบักเขือเหลืองเนาะค่ะเนาะ ผงปรุงรส เกลือ แล้วก็น้ำซาวข้าวเด้อค่ะเด้อ แล้วก็โหลนะคะเนาะ เตรียมไว้นะคะ เตรียมไว้ใส่ตอนที่ว่าเราคั้นเสร็จแล้วนะคะ เรามาเบิ่งวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ก็คือเฮาคั้นเอาเกลือกับต้นหอมนะคะ คั้นเอาน้ำเขียวออกก่อนนะคะเนาะ เป็นการวิธีถนอมอาหารแบบภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะเด้อ ที่โบร่ำโบราณที่เพิ่นเฮ็ดมาเนาะค่ะเนาะ ก็คั้นเอาน้ำเขียวออกนะคะ คั้นไปเรื่อยๆ นะคะ คั้น เราก็คั้นไปเรื่อยๆ นะคะเด้อ คั้นแบบว่าเอาเกลือ คั้นกับหอมให้น้ำหืนมันออกเนาะค่ะเนาะ คั้นไปเรื่อยๆ ค่ะ เป็นการวิธีถนอมอาหารแบบชาวภาคอีสานเนาะค่ะเนาะ คั้น เอาเกลือใส่นะคะเนาะ ใส่ เราบ่ได้ใส่แบบว่าเทื่อเดียวเลยนะคะ เราก็ค่อยๆ ใส่นะคะ คั้นจนน้ำแบบว่าน้ำของหอมออกนะคะ น้ำ เขาเอิ้นว่าน้ำเหม็น น้ำอิหยัง น้ำหยังแม่
น้ำเขียว
น้ำเขียวของต้นหอมออกเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้แม่เราก็คั้นแบบว่าได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการล้างหอมนะคะ ล้างเอาน้ำหืนออกเนาะค่ะเนาะ ขั้นตอนนี้เราก็บีบเอาน้ำเขียวออกเนาะค่ะเนาะ น้ำเหม็นของหอมออกเนาะค่ะเนาะ บีบออกให้เบิดเลยเด้อค่ะเด้อ บีบออกให้หมด พอเราบีบเอาน้ำเขียวออกได้ ออกแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอามาล้างน้ำออกเนาะค่ะเนาะ ล้างน้ำออกนะคะ ออกอยู่ ล้างน้ำประมาณน้ำหนึ่งเนาะค่ะเนาะ บีบเอาน้ำออกค่ะ บีบเอาน้ำเหม็นเขาออกนะคะ ล้างออกประมาณน้ำหนึ่งเนาะ แม่นบ่แม่ ออกน้ำหนึ่งนะคะ ขั้นตอนอาจสิหลายขั้นตอนจักหน่อยนะคะเนาะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านเนาะค่ะเนาะ สมัยโบร่ำโบราณเนาะค่ะเนาะ ที่ว่าเพิ่นพากันเฮ็ดกันมาเนาะค่ะเนาะ พอเราล้างน้ำ คั้นออกน้ำเขียว น้ำเหม็นเนาะค่ะ เหม็นน้ำเขียวของเขานะคะ ออกเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็เฮาก็มาซาวกับเกลือ ซาวกับเกลือประมาณใดแม่ เว้าดู
ประมาณพอดี
เกลือนี่ค่อยๆ ใส่เด้อค่ะ ค่อยๆ ใส่ ถ้าว่าใส่ลงไปทีเดียวมันก็สิเค็มเนาะค่ะเนาะ ค่อยๆ ใส่นะคะ แล้วเราก็เอาผงนัวใส่เนาะค่ะเนาะ ผงนัวใส่ แล้วก็โคเลจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ โคเลจักหน่อย พอใส่ผงนัวเสร็จแล้วเราก็มาใส่โหลเนาะค่ะเนาะ ใส่โหลนะคะ โหลที่แกนเตรียมไว้เนาะค่ะเนาะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ
น้ำใส่
แล้วก็เอาน้ำซาวข้าวเทลงไปเลยเด้อค่ะ น้ำซาวข้าวเทลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ เทให้ปริมาณท่วมผักเนาะค่ะเนาะ ท่วมผัก ซิมเบิ่งจักหน่อยนะคะเนาะ ซิมเบิ่งจักหน่อย ถ้าว่ายังบ่ได้ที่เราก็เพิ่มเติมได้นะคะ เอาเกลือใส่จักหน่อยนะคะเนาะ แล้วก็เอาบักเขือเหลืองโรยหน้าเลยนะคะเด้อ โรยหน้า อันนี้คือเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ปิดฝาเลยนะคะเนาะ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ปิดฝาให้มิดชิดนะคะเนาะ ปิดฝาให้มิดชิด เฮาก็ถิ่มไว้ของอุณหภูมิห้องไว้ประมาณจัก 2 มื้อ 3 มื้อก็กินได้แล้วนะคะ แกนก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ